ลูกค้ามาซ่อม เราจะเปิดเครื่องลองก่อนนะครับ เนี่ย ใบมีดตัวนี้ ขึ้นมาค้างไม่ลง นะ แล้วก็ฝาสไลด์ไม่หุบเข้าเพราะว่าติดใบมีดตัวนี้อยู่ เดี๋ยวเราต้องรื้อดูว่า ใบมีดเนี่ยต้องไม่ได้รับการหยอดน้ำมันหรือเปล่าต้องหยอดน้ำมันแล้วก็ล้างทำความสะอาด เวลาเครื่องเราใช้ทุกวัน เดือนหนึ่งเราควรจะหยอด น้ำมันที่ใบมีดสักหนึ่งครั้ง เนี่ย ค้างแน่นเลย อันนี้เป็นเครื่องลูกค้าซื้อมาเองจากเมืองจีน ไม่มีช่างซ่อมเลยส่งมาให้เราทำให้เรารับทำทุกรุ่นนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ารุ่นไหนเราก็ทำให้ได้ครับ จะเห็นว่ามีดตัวนี้ขึ้นมาค้าง เห็นไหม ทำให้ตัวนี้ไม่หุบเข้า เนี่ยแผ่นความร้อนนี่ก็สกปรก ถ้าสกปรกต้องใช้แป้งทองเหลืองขัด จะเห็นว่าเนี่ยสปริงดึงไม่ลงแกะออกก่อน โอ้ฝืดมากเลยครับ ฝืดมากเลยครับ งัดไม่ขึ้น เนี่ย มันจะเป็นแท่งแบบนี้ เนี่ยถอดออกมาได้ นะ ตัวเนี้ย เป็นสนิมต้องหยอดน้ำมัน ตัวนี้ไม่เป็นคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นสนิม งัดขึ้นมา นี่นะครับแท่งนี้ ขอดูว่าเกิดจากอะไร อันนี้สาเหตุมาจาก สลักตัวเนี้ย มันถอนออกมาทำให้มัน ไม่เรียบ ดูฝั่งเนี้ยสลักมันจะจมลึกเกิน ใช่ไหม สลักตัวนี้จะ ปิ้นขึ้นมาแสดงว่าสลักมันหลวม ทำให้ ตัวนี้ไปสีกับเสื้อตัวนี้ เนี่ย อันนี้ก็ไม่ค่อยเป็นสนิมมากเพียงแต่ว่าสลักมันล้นออกมาตรงนี้ ไม่เรียบ ฝั่งนี้จะจมลึก เราต้องต่อมันเข้าไป บางทีมันก็ไม่ได้เป็นที่ สนิมเสมอไปเราต้องดูหลายๆอย่าง เนี่ยยุบเข้าไปแล้ว ยุบเข้าไปแล้วเห็นไหม นี่ก็จะเสมอแล้ว แล้วก็ใบมีดตัวเนี้ย เริ่มทื่อแล้วฝั่งนี้ ใบมีดตัวกลางเนี่ยมันจะใช้ได้สองด้าน เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ทื่อ เราสามารถเปลี่ยนมาทางนี้ได้เพราะมันจะมีตัวน็อต จะใช้ได้2ครั้งนะใบมีดตัวกลาง แค่ถอดน็อตออกมาแล้วก็กลับด้านเอานี้เป็นตัวตัดแทน บางทีช่างเขาไม่ได้บอกเราเขา พอข้างนี้ทื่อเขาก็เปลี่ยนเลย ทั้งๆที่มันใช้ได้ทั้งสองด้าน เมื่อเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้เราก็มาดูวิธีการประกอบใบมีดเข้าไป ขั้นตอนแรกก็ เตรียมน้ำมันมาน้ำมันจักรก็ได้น้ำมันหล่อลื่นอะไรก็ได้อันนี้เป็นเสื้อของมันเนี่ย เราควรจะชโลมข้างใน ชโลมน้ำมันไปข้างในเสื้อก่อน เริ่มจากใบมีดตัวขวา มันจะอยู่ทางขวามือเรา <coughs> แล้วก็ทาตัวมันเข้าไป ตรงนี้เป็นคมตัดมันนะครับก็ทาไปนิดหน่อย ใส่ใบมีดตัวขวาเข้าไป เนี่ย สังเกตว่ามันจะขึ้นลงคล่อง ทีนี้ใบมีดตัวกลางเมื่อกี้ที่เรากลับด้านเรียบร้อยแล้วนะ ใส่เข้าไปครับ เนี่ยมือเดียวก็กดคล่องเห็นไหม แล้วก็มาใบมีดตัวซ้าย มีดตัวซ้ายมันจะมีสปริงดันตัวนี้ หยอดน้ำมันเหมือนเดิม ผลักลงไป โอเคเนาะ ผมจะบอกเทคนิคการใส่สปริงง่ายๆก็เอาสายรัดออกมา แล้วเราก็ฉีกเป็นเล็กๆหน่อย แล้วก็ เกี่ยวที่หูสปริง เกี่ยวข้างล่างก่อน ก็ดึงขึ้นมาเกี่ยวข้างบน เกี่ยวเข้าไป โอเค โอเคเรียบร้อย แล้วเราก็ test run ระบบก่อน ว่าใบมีดเราอ่ะ มันลงหรือยัง เห็นไหม ขึ้นแล้วก็ลง ทีนี้ปัญหานี้ก็จบไปแล้ว เราก็จะมารันเครื่องแล้วว่าเจอปัญหาอะไรอีกเปล่าแก้ทีละจุดแก้จุดนี้ก่อนที่มันเป็นเห็นก่อน พอรัดอีกรอบหนึ่งจะได้แก้ว่ามีจุดไหนเสียหรือเปล่าถ้าไม่มีก็จบตามนั้น เรียบร้อย นี้แสดงว่าจุดอื่นไม่มีอะไรเสียเป็นแค่จุดนี้จุดเดียว เป็นแค่จุดนี้จุดเดียวครับ โอเคครับแน่นแล้วครับ โอเคครับตอนนี้เคสนี้จบเรียบร้อย เดี๋ยวจะไป เรียกลูกค้ามารับแล้วครับ